ก็พูดได้อีกด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนเนื่องจากพรุ่งนี้พี่มีไปตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะครับพี่ก็เลยจะมาทำคลิปในส่วนของราคาหรือพูดถึงราคาในส่วนของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือลูกป้อนนกแก้วที่เราได้ไปสำรวจมากันนะครับโดยพรุ่งนี้เราไปตลาดจตุจักรใครอยากฝากอะไรคอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะพี่ก็จะมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูในส่วนของวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์นะครับจริงๆที่ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนี้จะมีคนมาเดินเยอะมากๆเลยนะในส่วนของวันหยุดเสาร์อาทิตย์นั่นเองทุกคนทั้งนี้สัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็จะไปดูนกแก้วกันเลยนะสายพันธุ์แรกก็จะเป็นนกแก้วหงส์หยกนะครับซึ่งนกแก้วหงส์หยกนี้จะเป็นนกแก้วขนาดเล็กที่คนก็นิยมเลี้ยงกันค่อนข้างมากราคาจับต้องได้ง่ายนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ในกรงนี้ราคาอยู่ที่100 บาทนั่นเองทุกคนบางร้านก็อยู่ที่80 บาทนะซึ่งเขาจะน่ารักมากๆเลยนะพวกนี้จะมีหลากหลายสีให้เราเลือกด้วยนะครับ
นี่ไงมันกินใบกะเพรา
แล้วก็จะเป็นในส่วนของสัตว์สังคมนะใครที่อยากเอาไปเพาะเลี้ยงสามารถเลี้ยงได้ตั้งแต่4 ตัวขึ้นไปเลยนะครับตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เลยนะเขาจะอยู่รวมกันเป็นฝูงนะครับค่อนข้างที่จะตัวเล็กแล้วก็หางยาวปีกยาวอีกด้วยนะใครที่อยากจะเลี้ยงเชื่องสามารถซื้อลูกป้อนไปเลี้ยงได้เลยนะครับพวกขนหนามนี้เอาไปเลี้ยงเขาก็เชื่องได้นะครับแล้วก็พูดได้อีกด้วยนะครับ ยังไงกันบ้างครับทุกคนจริงๆอยู่ที่การฝึกนะใครฝึกได้ก็สามารถพูดได้เช่นกันนะครับพี่เขาก็เก่งมากๆเลยนะที่สามารถฝึกนกแก้วหงส์หยกพูดได้นะครับพี่ก็ได้ทักไปขอในส่วนของคลิปวิดีโอพี่เขาแล้วนะครับพี่เขาใจดีมากๆเลยนะครับโอ้น่ารักมากๆเลยสำหรับนกแก้วหงส์หยกนะครับจริงๆลูกป้อนนกแก้วหงส์หยกนี้ก็สามารถหาได้ทั่วไปตามตลาดสัตว์เลี้ยงเลยนะครับก็ราคาจะอยู่ที่200 บาทขึ้นไปเลยนะครับทุกคนน่ารักมากๆนะพี่ก็ได้ซื้อมา1ตัวนะแต่ตัวนี้อยู่ที่100 บาทนะครับซึ่งจะน่ารักมากๆเลยนะใครที่อยากจะฝึกหรืออยากจะเลี้ยงแบบเชื่องๆเราสามารถเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนได้เลยนะครับแต่ว่านกแก้วหงส์หยกขนาดตัวเขาจะเท่ากับลูกป้อนฟอร์พัดเลยนะทุกคนสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นนกแก้วขนาดเล็กค่อนข้างที่จะมีสีสันสดใสสวยงามมากๆเลยนะครับเขาก็มีชื่อว่านกแก้วเลิฟเบิร์ดนั่นเองที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นลูกป้อนเลิฟเบิร์ดนะครับในกรงนี้ราคาอยู่ที่500 บาทเลยนะครับทุกคนจริงๆอ่ะจะมีหลากหลายราคามากๆเลยนะครับเพราะว่าบางตัวอาจจะเป็นสีสูงก็ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับแล้วก็มีราคาพื้นฐานอยู่ที่ 650 บาทนะครับ ซึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นในส่วนของสีธรรมดาและสีสูงนะ ซึ่งจะสวยมากๆเลยนะครับพี่ลืมบอกไปเลยนะสำหรับนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้สำหรับมือใหม่ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะ เพราะว่าเขาทนกับสภาพอากาศได้ค่อนข้างดีนะทุกคนเห็นไหม ตัวจะงอยปากสีแดงหัวสีส้มเหลืองอยู่นี้น่ารักมากๆเลยนะ พวกนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดขอบตานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 650 บาทนั่นเองทุกคนดูดิ น่ารักมากๆเลยนะ พี่ชอบตัวสีน้ำเงินออกม่วงนะครับ แต่ว่าจะงอยปากนี้เขาจะเป็นในส่วนของสีดำหรือสีครีมนั่นเองทุกคน ยังมีไซส์เล็กกว่านี้นะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นในส่วนของขนพายและขนหนาม ดูดีทุกคน ใครที่อยากจะเลี้ยงหรือคิดว่าเลี้ยงไม่โตพี่แนะนำให้เป็นขนคุมนะ เราสามารถป้อน 3 เวลาหรือ 2 เวลาแล้วก็ให้หัดแทะได้นะครับ เพราะว่าพวกขนคุมนี้เขาก็จะเริ่มแทะอาหารแล้ว จริงๆอ่ะพวกขนพายหรือขนหนามเราเลี้ยงแป๊บเดียวก็โตแล้วนะครับสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้ก็พบเจอได้ทั่วไปนะครับ ใครที่ไม่อยากเลี้ยงลูกป้อนหรืออยากจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงนี้ ก็จะเริ่มต้นที่ 380 บาทนะทุกคนเห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะ พวกนี้จะเป็นสีสูงเหมือนกันนะครับจะงอยปากสีแดงหัวสีดำตัวสีเขียวนะครับดูทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ จริงจะมีให้เราเลือกมากมายหลากหลายร้านนะครับ ทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็จะอยู่ที่ 450 บาทถึง 550 บาทนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสีธรรมดาเหมือนกัน แต่พวกนี้จะเป็นจะงอยปากสีชมพู หัวสีดำแล้วก็ตัวสีฟ้าตัวสีขาวนั่นเอง ก็จะน่ารักมากๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูในส่วนของสีที่สูงนะครับ พวกนี้จะเป็นลูติโนหรือ yellow นะครับ ซึ่งจะน่ารักมากๆนะ จะมีพวกตาดำตาแดง ราคาของเขาก็จะสูงจากสีธรรมดาด้วยนะครับ พวกนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เริ่มต้นที่ 700 บาทหรือ 750 บาทนั่นเองทุกคนดูดิน่ารักมากๆเลยนะครับ พวกนี้ถ้าจ่ายลูกออกมานี้ลูกเขามีราคาถึง 1,000 บาทเลยนะครับสำหรับเลิฟเบิร์ดขอบตาสายลูติโนหรือสายสีเหลืองนั่นเอง จริงๆแล้วถ้าเราซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเพาะเลี้ยงนี้เขาค่อนข้างที่จะกินง่ายมากๆเลยนะทุกคนเขาจะกินผักเกือบจะทุกชนิดเลยนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของข้าวโพดเมล็ดเล็ก ๆ หรืออาหารพวกนกเล็กได้นั่นเองทุกคนเป็นอาหารเมล็ดสำเร็จรูปเลยนะครับ ก็สามารถวางไว้แล้วก็จะเป็นในส่วนของน้ำสะอาดนะครับ ขาดไม่ได้คือน้ำสะอาดนะ พวกนี้จะเป็นนกแก้วสังคมสามารถเลี้ยงตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ให้จับคู่กันออกลูกมานี้เขาก็จะจ่ายลูกให้เราเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคนพวกนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นนกแก้วฟอร์พัดนะ ตัวละ 400 บาทถือว่าถูกมากๆเลยนะ ทุกคนเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวนี้ 400 บาทไม่แพงเลยนะครับ ก็พี่ก็ได้ซื้อเจ้าบูมาจากร้านนี้ด้วยนะครับ ก็ราคาจับต้องได้ง่ายด้วยนะ 400 บาทถือว่าถูกสุดๆนะ ก็พวกนี้จะเป็นนกแก้วสังคมนะ สามารถเลี้ยงได้ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ยังมีอีกด้วยนะ จริงๆจะมีหลากหลายสีให้เราเลือกนะ ราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเขา ก็จะเริ่มต้นที่ 500 บาทนะครับ ในกรงนี้ก็อยู่ที่ 500 บาทนะ จริงๆพี่ยืนดูอยู่นานนะครับ แต่ว่าจะมีแต่พวกกลัวพี่อ่ะจริงๆพี่อยากได้ตัวไม่กลัวแต่ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับ ซึ่งเราจะดูที่หางตาหรือตรงปีกเขาน่าจะมีสีเข้มหรือสีน้ำเงินออกม่วง แสดงว่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ส่วนตัวเมียจะเป็นสีอ่อนๆหรือไม่มีเลยนะครับ ทุกคนดูดิน่ารักมากๆนะ จริงๆที่นี่มีหลากหลายสีหรือหลากหลายตัวให้เราเลือกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ ก็พวกนี้ก็ถ้าได้เข้าคู่กันแล้ว เขาสามารถออกลูกให้เราได้ตลอดเลยนะครับ ทุกคนดูดิน่ารักมากๆนะ แต่พวกสีพายอ่ะอาจจะแพงหน่อยนะครับ ทุกคนราคาก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนั่นเอง เดี๋ยวพี่จะให้ดูในส่วนของลูกป้อนสี blue turquoise นะทุกคน blue turquoise ตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของสี blue ธรรมดา ซึ่งตอนนี้เขาน่าจะแทะข้าวโพดอยู่นะ เพราะว่าพวกนี้เขาจะกินง่ายอยู่ง่ายนะครับ จริงๆอ่ะสีที่เราจับต้องได้ง่ายหรือสีหลักร้อยนี้ก็จะมีตั้งแต่สีเขียวกับสีฟ้านะครับดูทุกคน พวกนี้จะเป็นไซส์ขนคุมหัดแทะได้แล้วนะครับ น่ารักมากๆเลยนะ ใครที่สนใจในนกแก้วฟอร์พัดก็ลองมาเดินดูได้เลยนะครับ นกแก้วฟอร์พัดนี้ถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนก็สามารถปล่อยบินอิสระได้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าบูเห็นไหมทุกคน เขาจะเป็นเพศผู้เราสามารถดูได้ตรงหลังหรือตรงปีกนะ เขาชอบเล่นน้ำด้วยนะครับ ชอบเล่นน้ำฝนแต่น้ำฝนไม่ดีต่อนกนะครับ แต่ว่าพี่ก็ปล่อยให้เขาออกมาบินเล่นหน้าบ้านนะทุกคนเห็นไหม จริงๆอ่ะนกแก้วฟอร์พัดจะเป็นนกแก้วขนาดเล็กที่สามารถปล่อยบินอิสระได้ดีมากๆเลยนะ 3 สายพันธุ์นี้ไม่ว่าจะเป็นหงส์หยกเลิฟเบิร์ดหรือฟอร์พัดนี้ก็สามารถปล่อยบินอิสระได้นะ ถ้าเรามีเวลาเล่นกับเขาหรือฝึกเขาบ่อยๆนะครับหรือทุกคน
A few moments later.
ในส่วนต่อมาเราก็จะมาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกแก้วขนาดกลางกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยนะว่าจะมีสายพันธุ์อะไรบ้าง สายพันธุ์แรกก็จะเป็นในส่วนของสายพันธุ์ที่คนถามพี่มาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ก็จะเป็นนกแก้วลิงเน็ตนะ ซึ่งนกแก้วลิงเน็ตที่ทุกคนเห็นนี้จะเป็นนกแก้วที่เข้าคู่แล้วในกรงนะครับ 2 ตัวนี้ตัวผู้จะมีวงแหวนอยู่ที่คอส่วนตัวเมียจะไม่มีนะครับ ซึ่งวงแหวนจะปรากฏที่ประมาณปีเกือบ2ปีนะครับ ก็จะมีวงแหวนอยู่ที่คอหรือเราสามารถดูเพศได้ด้วยตาเปล่านั่นเอง ซึ่งถ้าลูกป้อนนี้ยังไม่ถึงปีเราไม่สามารถดูได้นะครับ ทุกคนเห็นไหม จริงๆเขาจะน่ารักมากๆนะ ในกรงนี้พี่ก็ไม่ได้ถามในส่วนของราคา แต่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทนะสำหรับในกรงนี้สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกแก้วลิงเน็ตนั่นเอง ซึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอายุปีกว่าก็น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ อยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองทุกคนดูดิโหจริงๆอ่ะพวกนี้เขาไม่เชื่องนะ เขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถ้าเราเอาไปขีบปีกเขาก็ยังไม่เชื่องนะ กัดเลือดออกได้เลยนะครับ ทุกคนดูดิ พวกนี้จะเป็นนกแก้วหางยาวมากๆเลยนะ ทุกคนเห็นไหม จะงอยปากเป็นสีแดงตัวสีเขียวสวยมากๆเช่นกันนะครับแล้วก็มีหลากหลายสีด้วยนะมีคนถามในส่วนของลูกป้อนจริงๆลูกป้อนก็มีให้เห็นทั่วไปนะครับแต่จะมีน้อยมากๆเลยนะในส่วนของฤดูนี้จริงๆอ่ะเขาจะอยู่ประมาณมกรากุมภานี้เขาถึงจะมีลูกป้อนให้เห็นแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับก็ยังพบเจอได้ทั่วไปแต่บางทีก็1ตัว2ตัวก็ว่ากันไปนะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 3,000 บาทเลยนะครับทุกคนซึ่ง 3,000 บาทนี้ไม่ใช่ฤดูของเขาก็ยังถือว่าถูกมากๆเลยนะทุกคนดีน่ารักมากๆเลยนะในส่วนของสีธรรมดานะครับสีเขียวนะครับสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นนกแก้ว cockatiel นะครับทุกคนรู้ไหมครับว่านกแก้ว cockatiel นี้เป็นนกแก้วขนาดกลางที่มีหงอนราคาจับต้องได้ง่ายมากๆนะก็จะเป็นในส่วนของสีธรรมดาหรือสี normal นะครับทุกคนดูดิแก้มแดงน่ารักมากๆนะพวกนี้จะเป็นในส่วนของลูติโนหรืออะมิโนนะทุกคนจะเป็นในส่วนของลูติโนตาแดงหัวเหลืองหรือแก้มสีแดงเราจะเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับเขาก็น่ารักสามารถพูดได้อีกด้วยนะถ้าเลี้ยงดีๆสามารถฝึกร้องเพลงได้ด้วยนะครับจริงๆตัวผู้เขาจะผิวปากได้อีกด้วยนะกรงนี้ก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทนะสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใครที่สนใจก็ลองไปเดินเลือกซื้อเลือกดูได้เลยนะครับราคา 1,000 บาทนี้น่าสนใจมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมดูดิมีแต่ตัวสีสวยๆมากๆเลยนะในส่วนของสีดำสีเทาสีขาวหรือสีเหลืองนั่นเองก็ยังมีลูติโนตาแดงอยู่ในกรงนี้อีกด้วยนะครับแต่ลูติโนข้างล่างพี่ไม่แน่ใจว่าราคายังอยู่ที่ 1,000 บาทไหมนะครับทุกคนดูดิจริงๆในกรงนี้ 1,000 บาทก็น่าซื้อนะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะทุกคนโอ้น่ารักมากๆเห็นสีลูติโน่ไหมทุกคนแก้มเขาจะแดงมากๆเลยนะในส่วนของลูกป้อนก็ยังมีอีกด้วยนะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นลูกป้อนของลูติโน่นั่นเองซึ่งลูติโน่จะมีราคาแพงกว่าพวก normal นะทุกคนก็จะเริ่มต้นที่ 1,500 บาทขึ้นไปเลยนะครับทุกคนแล้วแต่ช่วงด้วยนะบางช่วงก็อยู่ที่ 1,800 บาทนั่นเองจริงๆนะจะมีหลากหลายร้านขายลูกป้อนนกแก้ว cockatiel นะเราสามารถพบเจอได้ทั่วไปเลยนะตามร้านขายนกแก้วนั่นเองทุกคนดูตัวสีขาวอยู่นี่ดิน่ารักมากๆเลยนะครับใครที่สนใจก็ลองไปเดินเลือกซื้อหรือเลือกดูได้เลยนะครับเพราะว่าพวกนี้ราคาจับต้องได้ง่ายนะครับในส่วนของ green cheek ก็ยังมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นะครับทุกคนเห็นอยู่นี่ไหมตัวละ 1,000 บาทเองทุกคน 1,000 บาทนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราสามารถเอาไปเลี้ยงให้เขาออกลูกให้เราได้อีกด้วยนะสำหรับใครที่ไม่ชอบเลี้ยงลูกป้อนนั่นเองทุกคนดูดิพวก green cheek นี้จะเป็นนกแก้วดื้อมึนสุดๆเลยนะครับแล้วก็ขี้เอาใจด้วยนะก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใครที่อยากจะเลี้ยงลูกป้อนไซส์ขนหนามขนคุมขนพายนี้มีหมดเลยนะที่พี่จับอยู่นี้จะเป็นไซส์แรกเกิดหรือไซส์ขนหนามนั่นเองทุกคนก็จะมีทั้งขนหนามขนคุมและขนพายทุกคนที่พี่จับอยู่นี้จะเป็น crimson นะซึ่ง crimson อยู่ที่ 1,300 บาทเองนะครับดูดิเดี๋ยวพี่จับขึ้นมาให้ดูเห็นไหม โอ้พี่ไม่แน่ใจว่าทำไมคิมสันถึงมาอยู่กับนกแก้ว green cheek นะ ลูกป้อนนกแก้ว green cheek ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเริ่มต้นที่ 1,200 บาทนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ ก็จะมีหลากหลายไซส์ให้เราเลือกแต่ถ้าอยากให้เชื่องสุดๆ พี่แนะนำให้เอาไซส์แรกเกิดหรือไซส์ขนหนามนั่นเองแต่ไซส์ขนหนามนี้เลี้ยงยากพอตัวอยู่นะครับไอ้ที่แยกสีนกแก้ว green cheek ไม่ออกเราจะดูที่หางนะ พวกสายสีเขียวจะเป็นสีแดง ส่วนพวกสีฟ้าจะเป็นในส่วนของสีดำนั่นเองลูกป้อน sun conure จะอยู่ที่ 1,900 บาทเองนะทุกคนดูดิน่ารักมากๆเลยนะจะมีขนพายแล้วก็ขนคุมอีกด้วยนะครับดูโยกหัวใหญ่เลยนะครับ น่าจะหิวอาหารลูกป้อนนะครับ ก็ลูกป้อนนกแก้ว green cheek นี้พบเจอได้ทั่วไปตามร้านขายนกแก้วเลยนะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นร้านพี่เนยนะครับ ซึ่งพี่ก็ได้มาซื้อไป 1 ตัวนะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเจ้ามะม่วงของเรานะ พี่ชอบพวกที่มีขนปุกปุยนั่นเองก็จะมีทั้งสี normal cinnamon pineapple ด้วยนะทุกคนมีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นสี blue normal นั่นเอง ซึ่งพี่จะมาให้ดูในส่วนของการเลือกลูกป้อน จริงๆ ก่อนซื้อนี้พี่จะขอดู 3-4 ตัวเลยนะ แล้วก็มาเลือกดูตัวไหนอยากกลับบ้านกับเรา เราก็จะเอากลับเลยนะ แล้วก็จะดูในส่วนของปีกจะงอยปากนะ แล้วก็เท้าเล็บทุกอย่าง เราต้องดูให้ละเอียดก่อนรับกลับบ้านนั่นเองทุกคนเห็นไหม จริงๆอ่ะพี่เขาใจดีมากๆเลยนะให้เราสามารถเลือกหรือดูได้นะครับอ๋อพี่ลืมบอกไปเลยนะครับ ก่อนที่จะจับลูกป้อนขออนุญาตพี่เขาด้วยนะ แล้วก็พี่เขาถ้าไม่อนุญาตเราก็ให้พี่เขาเลือกให้ แต่ถ้าพี่เขาอนุญาตเราก็สามารถเลือกเองได้เลยนะครับ ทุกคนดูดิมีแต่ตัวน่ารักมากๆเลยครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะอยู่ที่ 1,200 บาทนั่นเอง ซึ่ง 1,200 บาทไซส์นี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ พี่ก็เอาสี normal กลับบ้านนั่นเอง ซึ่งเป็นเจ้ามะม่วงของเรานะครับ ทุกคน ต่อมาก็จะเป็นนกแก้ว sun conure นะครับ ซึ่งนกแก้ว sun conure ทุกคนรู้ไหมครับว่าตัวโตเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่คู่นี้ก็อยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ ทุกคนโหน่ารักมากๆเลยนะ 9,000 บาทนี้ถ้าได้เข้าคู่กันเราเลี้ยงแป๊บเดียวก็สามารถที่จะออกลูกให้เราได้เลยนะครับ ทุกคนลูกป้อนก็ยังมีนะ ลูกป้อนจะเริ่มต้นที่ 2,500 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ขนพายขนคุมนะครับ ทุกคนเห็นไหมอยู่เนี่ยจริงๆอ่ะพี่ก็อยากเอากลับบ้านสักหนึ่งตัวอยู่นะครับ เห็นไหมหัวก็จะโยกแต่ว่าจะมีหลากหลายไซส์ให้เราเลือกด้วยนะครับ ทุกคนดูดิกรงสะอาดมากๆเลยนะ ทุกคนก็ถ้าใครชอบในส่วนของ sun conure จะเจอได้ทั่วไปตามร้านขายนกเลยนะ ก็จะมีเกือบทุกร้านเลยนะครับ หลากหลายไซส์ให้เราเลือกพวกนั้นก็จะเป็นในส่วนของไซส์ขนคุมหรือไซส์หัดแทะนั่นเองก็จะมีราคาขึ้นไปอาจจะประมาณเพิ่มอีก 300-400 นั่นเองแต่ราคาก็ยังจะอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ทุกคนดูตัวนี้ก็อยากกลับบ้านกับเรานะ แต่เราก็อยากจะซื้อกลับบ้านด้วยนะครับ ทุกคนพี่ก็ดูไว้อยู่นะ ก็อยากได้ sun conure ไปเพิ่มอีกนะครับ น่ารักมากๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวนี้ ตัวนี้ยิ่งน่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็จะงอยปากจะใหญ่มากๆตาโตด้วยนะครับ แต่จะมีพวกติดเหลืองเยอะๆนี้ราคาตั้งแต่ 3,500 บาทเลยนะ น่าจะเป็นพวกติดพายนะครับทุกคน แต่อันนี้ที่เราเห็นก็จะอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ น่ารักมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหม แต่ถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้ พี่อยากจะให้ทุกคนคำนึงถึงในเรื่องของเสียงอุปนิสัยเขาด้วยนะ จริงๆเขาก็น่ารักเชื่องติดเจ้าของมากๆนะ แต่จะเสียงดังมากๆนะ ขอย้ำเสียงดังมากๆเลยนะสำหรับสายพันธุ์นี้ แต่ว่าถ้าเขาโตขึ้นมาเห็นไหมทุกคน สีเขาจะสวยมากๆเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ใครที่สนใจในส่วนของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือลูกป้อนนกแก้วอะไรทุกคนก็ลองไปเดินเลือกซื้อเลือกดูได้เลยนะ จริงๆอ่ะจะมีเยอะแยะมากมายหลากหลายกว่านี้นะ พี่ก็ได้แนะนำเฉพาะที่พี่คิดว่าราคาจะไม่ขึ้นหรือไม่ลงนั่นเองทุกคนน่ารักมากๆเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ไปเดินดูได้เลยนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ตัวใหญ่มากๆเลย
บ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่